วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่ามงกุฎ TEAMER ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาครับผม อันดับแรกเราก็หาคนที่เป็นมงกุฎบนหัวนะ เนี่ยเจอละ เจอละ มาดิ เอามันเปิดเราก่อน เอาละหนุ่มฮะ จะเอากับพี่เหรอ ก็มาดิครับ ก็ได้เสมอ เฮ้ย นี่ นี่เห็นไหม เอาแล้ว มันจะเอากับพี่วะน้อง มันจะเอากับพี่วะน้องนะ มันมีบอดี้การ์ดเห็นหรือเปล่าว่ามันมีบอดี้การ์ดโอ้โห โดนเคาน์เตอร์ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น โอ้โหกระเด็นออกมาไกลเลยว่ะ มึงโดนแล้ว จังหวะเนี้ย อุ้ยมันก็กด ulti มันก็กด ulti ว่ะน้อง ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เล็ง เล็งแล้วก็กด ulti skill 2จังหวะนี้ตบด้วย skill 1ต่อหัว อย่างโหด อย่างโหด อุ้ยไม่โดน อีเสียดายว่ะ เอา เอ้ยเอ้ยใจเย็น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  มีอะไรคุยกัน คุยกันดีๆ โอ้โห แตกเลย เอาไหมครับผมจังหวะนี้ ยิงดักครับผม มาเด้ อุ้ยมันเคาน์เตอร์อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห มันเคาน์เตอร์ มาดิ ก็ได้เสมออ่ะ โอ้โห พี่ไม่น่าเล่นจีน้อยเลยว่ะ พี่ไม่น่าเล่นจีน้อยเลยว่ะน้อง ใจเย็นดีฮะ ใจเย็น ใจเย็นเย็นคุยกันก่อน มานี่ พี่ต้องเอามงกุฎออกจากหัวให้ได้ครับผมจังหวะนี้ มา ต่อยหนึ่งต่อยสองไม่โดนว่ะ ไว้ อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องจัง เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นคุยกันดีๆ เอามาจากไหนอีกเนี่ย ว้าว เลเซอร์ โอ้โห โดนจับ โอ้โห ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ มา จังหวะนี้ พี่ต้องกาโร่แล้วว่ะน้อง มา เจอกาโร่กูหน่อย โดน จับหนึ่งครับผมจังหวะนี้ เกี่ยวโต combo ยัดหน้าเข้าให้ เป็นยังไง เหยียบ3ต่อ กลับมาทวิต combo เอา ไอ้นี่อีกแล้วว่ะ ไอ้นี่มันขัดพี่อีกแล้วว่ะน้อง โอ้มัน ulti ดักเลยว่ะ มา บริการเหรอ ฮะ มีบริการก็มา มึงต้องแตกบ้างเหรอวะ อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ้ย มันกด ulti แล้วมีลูกน้องอ่ะ โอ้โห มาอีกแล้ว ใจเย็นดิ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุยกันดีๆ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเลยจังหวะนี้ มันไม่ยอมให้เข้าใกล้ลูกพี่ไปเลยว่ะ เอาว่ะ มึง TEAMER ใช่ไหม เจอโซนิกกูนะ เอาจริงนะ พี่เอาจริงแล้วน้อง จังหวะนี้มันต้องได้แล้วว่ะ อันนี้คือลูกน้องมันเหรอ อย่าบอกว่าลูกน้องมันนี่ บริการมันเหรอ บริการก็โดนได้ เอ้า กำลังจะ combo เลยเอาโดนแตกไหมนั่นน่ะ โอ้มันไม่แตกว่ะ เฮ้ย เอาโดนได้ไง มาจากไหนวะเมื่อกี้ มา
Nope.
ตามต่อครับผมอย่าไปหยองไม่ใช่หมูอุ้ยอะไรวะ โอ้โหระยะไม่ถึงนะจะตรงนี้ มารวบสอง ย่ำกระหม่อมโอ้มันมีเคาน์เตอร์ อีกตัวมันเคาน์เตอร์ว่ะ อีไอ้นี่มันลูกกระจอกอย่าไปสนใจครับผมสนใจตัวมงกุฎนะ ไม่โดนว่ะ เอาดิเข้ามาดิ อุ้ยมันหนีดิ โอ้โห โอ้ยไอ้นี่ก็ตามจังวะเฮ้ยใจเย็นดิโอ้โห มัวแต่ระแวงไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยโดนไอ้นี่บล็อกสวนเลยเอ้าไม่โดน มา เอามันจะไปไหนจะไปไหน
Nope.
บล็อกอีกแล้วโอ้โดนบล็อกอีกแล้ว สวยละสวยละ โอ้ไอ้นี่อีกแล้วว่ะ ไอ้ลูกกระจอกถอยไปดิน้อง ถอยไปพี่จะจัดการตัวมงกุฎนี่ฮะ มาดิโอ้โหเลือดพี่โลวะน้องเลือดพี่โลวะเอาไงดีเอาไงดี
Nope.
โอ้โหไม่โดนโอ้ยเกือบโดนเคาน์เตอร์แตก อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธมานี่เอ้ามันแหลกดอสวยละ โหเลือดไม่พร้อมว่ะ เลือดไม่พร้อมแต่ใจสู้โอ้โห เรียบร้อย แตกไปอีกแล้วมา ภารกิจของเราก็คือกำจัดไอ้ตัวมงกุฎให้ได้แค่นั้นก็พอนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องโอ้โหอะไรอยู่เนี่ยโดนอีกแล้ว มาโดนตีมาอย่างนี้ก็มันดีเนาะ โอ้โหไอ้ตัวนี้ก็มาเสือกแล้ว ลูกน้องมันมาแล้ว ลูกน้องมันมาแล้วเฮ้ยบริการมา บริการโอ้โหโดนต่อย อะไรวะ อะไรครับน้องบริการมาเล่นอะไรอะเล่นไซตามะป่ะสวยแล้วมันมีเดคเคาน์เตอร์ป่ะเนี่ย มี ulti หรือเปล่าไอ้นี่ก็หนีอย่างเดียวเลยเว้ยโอ้โห มีมงกุฎบนหัวไม่สมมงกุฎมึงเลยนะไม่สมมงกุฎเลยนะ บล็อกอย่างเดียวมันเดินบล็อกอย่างเดียวอ่ะโอ้โหมันปล่อยลูกน้องจัดการพี่อะดิ ระแวงไอ้ตัวลูกน้องนะจังหวะนี้ ออกมา ถ้า1-1อะพี่ไม่กลัวนะกูแตกแล้ว มา ไม่ยอมว่ะพี่ไม่เคยยอมแพ้นะน้องไม่เคยยอมแพ้นะครับแดนตีไปรวบโอ้ยโดนลูกน้องมันว่ะกระทืบลูกน้องก็ได้ เอาไปกินดาวกระจายสังหารเอ้าแดดโดนอีกอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเก่งอย่าเก่งอย่ามาเก่งแถวนี้ เอาดิเอาไปหนึ่งดอกสองดอกเอ้าไม่โดนว่ะเฮ้ยมันกด ulti หรือเปล่า ลูกน้องมันกด ulti หรือเปล่าเมื่อกี้ เออใจเย็นใจเย็นอ้าวโดนจับไปสมน่ะ จะไปไหนจะไปไหนฮะ โอ้โห โดนแดนหน้าเฉยยังไงยังไงใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเก่งอย่าเพิ่งเก่ง เอาไงน่ะ วิ่งโดนบล็อกอีกแล้ว เอาไข่วะนั่นนะ โอ้โหโดนจับเฉยโอ้โหโดนเหยียบอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยบอดี้การ์ดมันมาจากไหนวะ มาจากไหนเยอะแยะครับน้อง โดนเฉยเฮ้ยบล็อกอยู่นะแหลกดอแหลกดอฟันโอ้โหมันเคาน์เตอร์มันเคาน์เตอร์ไวจังวะ บล็อกได้ครับผมฟัน1 2 3ยังไงทุบหัวเขาให้อุ้ยโดนต่อยเฉย แหลกดอมาต่อยโอ้ แตกครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ใครนอนอยู่เนี่ย ไม่โดน เอาดิเอาเหยียบกระหม่อมลงหัวไปเนี่ยเป็นไง ฟัน1 2 3แล้วก็เหยียบด้วย skill 2ออกมาเอ้าไม่แหลกดอว่ะ ปักดาวกระจายใส่หน้าไม่โดนว่ะ จะไปไหนฮะอยู่คนเดียวหรือเปล่าอยู่คนเดียวหรือเปล่ามานี่ เก่งฮะอุ้ยโดนจับเฉย เอ้าแหลกดอว่ะแหลกดอแล้วโอ้โหสวนไม่ทันมันบล็อกก่อน อะไรโอ้มันกด ulti ใครกดวะ โอ้ยนี่กด ulti ไม่แปลกครับผม ปาดาวกระจายไปสมแน่โดน โอ้มันกด ulti โอ้โห มีคนเดียวหรือไง คิดว่ามีคนเดียวหรือไงเอามาเดมา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโหดเอ้าใครวะนั่นน่ะ เอาโดนหมายหัวว่ะ <laughs> เข้าไปกลางวงก็โดนหมายหัวไปนะ โดนไปหนึ่งทีเฮ้ยเรียบร้อยไก่แตกแล้วเฮ้ยแตกหรือเปล่าโอ้โหโดน อะไรอ่ะมันโดนอะไรอ่ะอุ้ย มัน Final Hunt ได้ว่ะเหี้ยมันได้เลือดมาเอ้าโดนไข่อีกวะเนี้ย เอ็งไข่วะน้องเอ็งหลบไปดิเฮ้ยโอ้โหพี่จะฆ่ามงกุฎ หลบไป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 มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องโอ้โหไปโอ้โหมันเด้งเลือดขึ้นมาดิ โอ้โหเลือดมันจะเต็มแล้วมัน finisher ได้ เอาไม่โดน เรียบร้อยโดนจับ โดนกระซัวโดนกระซัวเป็นยังไง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง จังหวะนี้กูต้อง อะไรวะมันอ้าวกูโดนเด้งเคาน์เตอร์ตายก็ ทำอะไรกันตรงนั้นมานี่มานี่มา อย่าประพฤติโดนดาวใจแล้วก็ปาดจังหวะนี้เรียบร้อย แตกละที่ต้องการเรียบร้อยครับผมภารกิจของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะดูเหมือนว่าพี่จะลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่านะครับน้องๆอ๋อพี่ลืมแจกกิจกรรม game pass นั่นเองนะครับโอเคเรามาสุ่มผู้โชคดีกันเลยดีกว่านะครับโดยพี่จะใช้เว็บนี้ในการสุ่มนะครับผมแล้วก็วางลิงก์ไปเลยนะครับผมนี่ไงป้าบโดยกิจกรรมนี้น้องๆต้องคอมเมนต์ ID มานะครับผมถ้าไม่คอมเมนต์ ID ก็จะไม่สามารถรับได้นั่นเองนะโดยพี่จะสุ่มแค่3คอมเมนต์ที่มี ID เท่านั้นนะมาเริ่มค้นหาผู้โชคดีกันเลยครับผมคนแรกมาเลยครับผมมาป้าบก็ให้พี่คิวเท่าไหร่ครับเพื่อนผมคิว 15K ครับไม่แน่ไม่มีนะผมอันนี้ไม่มี ID นะ <laughs> ไม่มี ID ครับผมคนถัดไปนะครับผมอย่างวันนี้ไปครับผมมาถือว่าสละสิทธิ์ไปนะน้องป้าบก็ให้เย่เย่เย่พี่ทำคลิป wall combo ให้แล้วแต่ว่าคนนี้คอมเมนต์ ID มานะพี่ก็จะก๊อป ID ไปเลยนะผม เข้ามาค้นหาการส่งของขวัญนะครับผมนี่ไงเจอแล้ว นะเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำการเลือกแล้วก็ส่งไปเลยนะครับผมหน้าตาเหมือนกันเลยนะกับใน YouTube นะครับผมโอเคมาเรียบร้อยครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับมา 99 Robux นะพี่ทำการเติม Robux เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะเพื่อจะมาส่งให้น้องๆนะไปครับผมคนถัดไปนะมาเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนที่2นะครับมา คนนี้ไม่มีนะครับผมไม่มี ID นะพี่ขออนุญาตข้ามนะครับไปครับผมไปคนถัดไปนะครับผมกดปากเขาให้มาเฮ้ยขอขอบคุณนะครับพี่ก็ขอบคุณเหมือนกันครับไม่มี ID นะจังหวะนี้ <laughs> ไปครับผมคนถัดไปนะ พี่ครับเอาโซนิกหน่อยครับเอาโซนิกเลยเหรอไม่มีนะครับผมจังหวะนี้ไปคนถัดไปครับ ไม่บอกแถม flicker โยกใส่ไว้ ก็ตึงไปนะบางทีอ่ะไม่ได้นะครับผม game pass like 999 sub 999ไว้เอาเรื่องแต่ไม่มี ID นะน้อง มาครับผมน้องอะไรเนี่ยซานต้าสตอรี่นั่นเองนะผมมา คนนี้มี ID นะพี่ก็ทำการก๊อป ID มาแล้วก็นี่ไงเจอตัวแล้วนะครับผมแล้วก็เลือกส่งไปเลยนะครับผม ปาบก็ให้ คนนี้มีอยู่แล้วนะถ้ามีอยู่แล้วพี่ก็จะทำการส่งเป็น Robux ให้นั่นเองนะครับผมพี่ลองมาค้นหาในกลุ่มดูนะครับมีน้องคนนี้ด้วยนะในกลุ่มนะโอเคพี่ก็จะทำการส่ง Robux ให้เลยนะผม99 Robux นั่นเองนะปาบครับผมเรียบร้อยนะไปครับผมคนถัดไปนะผมมา เรามาดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดีคนที่3กันนะครับผมอะไรเนี่ยคนที่2เหรอไม่ใช่พี่ต้องการคนที่3เองไม่คอมเมนต์ ID มานะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมเฮ้ยพวกเองไม่คอมเมนต์ ID มาหรอครับน้องสวัสดีครับพี่ก็สวัสดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> พี่เจอแล้วคนที่3ลองไปก๊อปแล้วก็ค้นหาดูนะครับว่าเขาจะอยู่ในนี้หรือเปล่า เจอหรือเปล่าเอ้าเจอด้วยนี่ไงคนที่3นะครับผมเราลองส่งดูครับผมว่าเขามี game pass นี้หรือเปล่านะยังไม่มีนะครับผมเราก็ทำการซื้อไปเลยนะครับผมก็ gift ไปเลยนั่นเองนะก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสุ่มผู้โชคดีทั้ง3คนนะครับผมพี่ก็ยินดีด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า